คือเรื่องทองนี่ผมจะไม่พูดพาดพิงถึงร้านอื่นนะคำว่าในพื้นที่นี้ผมขอ เอายกเป็นจุดร้านก้วงง้วนแล้วกันคือผมเน้นจุดเดียวเพราะถือว่าคุณแบบ ผมเลือกเข้าชนเลือกเข้าไปเดินจะ ต้องการให้มารับฟังอะไรคุณเลือกที่จะ ตรงร้านอื่นผมจะไม่ เกี่ยว ร้านอื่นเหมือนกับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ยังมีแบบการรับฟังในความคิดคนอื่นเราผิดพลาดอะไรต้องรับฟัง แล้วอย่างผมไปคำว่าผิดพลาดคือคุณผิดพลาดจริงๆอ่ะ และผมไม่ได้เรียกร้องเพื่อส่วนตัว ผิดพลาดมามากแล้ว คนที่ไม่รู้อะไรกันอีกเยอะ ที่เรื่องนี้ที่ต้องไม่อยากให้มัน กระจายเป็นวงกว้างเพราะอะไรถ้าบางคนเนี่ย จะนึกโอ้โหไอ้ห่าต้องเสียของอะไร มันมีไง อย่างตอนนี้ผมก็นั่งนึกในของลุงหน่อยบ้านฟางเนี่ย ต้องมี ไปร้านแล้วดูปลอมมาอะไรแบบนั้น เป็นทองโบราณหรือทองเก่าพวกนั้นทองแท้ มี มั่นใจจะเป็นข้อมือหรือว่าเป็นสร้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จะเป็นงานเก่า ตรงนั้นผมมั่นใจว่ามีแบบที่เขาไปร้านแล้วต้องดูปลอมนะ แล้วก็ ตรงนี้จะมีเปล่าไม่รู้นะตรงนี้ไม่แน่ใจนะของ เล็กเมียพี่แป๊ะ มีต้อยนาคอยู่เส้นหนึ่งขาดตรงนั้นเขาจะเคยไปให้ที่ร้านดูเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่นั่นน่ะนาค แต่ถ้าเขาเอาไปที่ร้านดูปลอมก็คือร้านก็พลาดเหมือนกันแต่ตรงนั้นผมไม่มั่นใจว่าเขาได้เคยผ่านร้านมาเปล่า แต่ช่วงให้ผมดูนั้นผมไม่ค่อยได้ซื้อเข้าไงไม่ค่อยมีงบประมาณอะไรมากมายตอนนั้นช่วงหลังๆโอ้โหตอนนั้นผมเริ่ม เงินผมแบบ รายจ่ายวันๆผม มันเยอะ ผมก็เลยจะไม่ค่อยได้แบบ ตรงนั้นก็จะต้องมีแน่นอนของบ้านลุงหน่อย ไองานที่เอ่ยถึงคำว่าผิดพลาดนี่ไม่ใช่พวกแบบงานเคแล้วชุบอะไรแบบนั้นมานะ จะเป็นงานแบบดูง่าย มีความคิดมันต้องเป็นงานแบบดูง่าย งานแบบหยิบดูก็ ต้องรู้ว่าเฮ้ยทองแบบดูง่ายอะอย่างถ้าผมเห็นนะผมก็แทบดูแบบ อย่างน้อยก็ขูดดูหน่อยว่าชุบหรือไม่ชุบแค่นั้น บางไม่ต้องใช้กดผมก็ดูออกแต่ไอ้ที่ร้านผิดพลาดเนี่ย แต่ถ้าอย่างไอ้แหวนปีกาทองร้อยอย่างนั้นน่ะอย่างที่ผมเคยได้มาน่ะอย่างนั้นน่ะดูเป็นปลอม อย่างนั้นผมยังไม่ว่าอะไรนะเพราะถ้าอย่างนั้นน่ะดูปลอม มันก็ มันดูยากเพราะตอนช่วงผมยังไม่ได้ฝึกยังไม่ เป็นขนาดนั้นผมก็ยังพลาดเห็นไหมทั้งที่โค้ดเต็มแต่มันก็ยังเพราะมันดำมันขัดไม่ออกอ่ะเข้าเนื้อ ทั้งที่เป็นทองร้อยงานนอก ทองร้อยงานนอกโค้ดเต็มโค้ดนี่เต็มเลย คืออย่างนั้นตัวผมเองยังขายเป็นราคานาค เพราะมันขัดไม่ออกแค่อะไรก็ขัดไม่ออกตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจกรรมวิธี ทั้งที่เป็นทองร้อย คือผิดพลาดมา แต่มันไม่มีใครมาแก้ไงแล้วเรื่องของเรื่องนะถ้าฟังผมสักหน่อยแต่แรกนะมันไม่มีอะไรเลย แล้วคุณไม่รู้ลิมิตโอ้โหก่อยแม่ มันไม่รู้ลิมิตไง แต่ผมมารู้ลิมิตตัวผมเองแต่แรกเลย ก็ถึงได้พูดอะไรเนี่ยผมอยากจะพูดได้แต่มานั่งคุยแบบ กล้าไหมล่ะ อันนี้ผมกล้ามานั่งคุยแบบใช้แบบ แบบใช้แบบ ไม่ได้ใช้อารมณ์ใช้แบบมานั่งคุยมาพูด พูดแต่ตอนผมใช้ยาด้วยก็ได้เพราะจะได้รู้ว่าให้การใช้ยาของผมเนี่ย คือผมก็ มันมีเหตุผลมีมูลไม่ได้พูดจาส่งเดช กล้ากันไหมล่ะ แต่ถ้าไม่ใช้ยาโหผมกลัวแต่ผมจะ ว่าเสียทรงหมดมันจะแรงหนักไป วันนั้นผม คลิปเสียงผู้กองก็เห็นนะว่าผมถือโทรศัพท์แต่ผมไม่ไอ้นั่นผมฟ้ามหน้าไว้เหมือนบันทึกเสียงไว้โหถ้าได้ยินขนาด ได้ยินผม ผมหวั่นเลยไหมผมโต้เถียงเลยนั่งคุยตัวเนี่ยแต่ถ้าวันนั้นผมนอนสองตื่นนะผู้กองโต้วาทีแพ้ผมนะ ผมกล้ามองข้างหน้าเลยผู้กองแพ้ผม ถ้าผมนอนสองตื่นเนี่ย แต่จะพูดแทรกเนี่ยผมจะบอกให้หยุดก่อนเลยถ้าผมนอนสองตื่นนะวันนั้นพูดแทรกผมก็เงียบ แต่ผมก็พูดต่อกำลังจะได้เหตุผลผู้กองพูดแทรกผมก็ต้องเงียบแต่ถ้าผมนอนสองตื่นนะผมจะชี้ให้หยุดเลยผู้กองหยุดฟังผมก่อนอะไรแบบนั้นเลยฟังผมให้จบก่อน แล้วก็ผู้กองก็พูดมาอะไรแบบนั้นผมจะต้องอย่างนั้นเลย ก็บอกทุกครั้งที่ผมไปทำอะไรผมจะ ถ้านอนสองตื่นเนี่ยผมมันจะหนักแน่นผมถึงได้ นะผมคุยกับกอง ก็ถึงได้บอกถ้านอนสองตื่นผมคุยเป็นชั่วโมงนะคือผมอย่างน้อยอะนอนสองตื่น ผมไม่ยอมก็คือผมต้องคุยให้รู้เรื่องอะ คือผม แต่ถ้าผมใช้ยาแล้วไปนะวันนั้นผมก็คงคุยสัก3 นาทีแล้วผมก็ครับกลับแล้วเว้ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นถ้าแบบแต่วันนั้นผมก็นอนตื่นคือก็หนักแน่นหน่อย แต่ยังไม่ถึงเกินแบบที่แบบ แต่ถ้านอนสองตื่นแบบ มันจะ เปี้ย ขึ้น ไม่รู้เวลาใช้ยาผมจะรู้ว่าให้กูต้องอ่อนหน่อยเพราะ พอเรื่องนั้นไอ้สารในตัวนี้ผมยอมรับ แต่แรก ยอมรับผิดเลยอะพร้อมรับเลย แต่เวลาทำอะไรเนี่ยผมก็จะต้อง นอนเต็มตื่นแบบไม่ใช่ใช้ยาแล้วไปทำเรื่องพวกนี้คนมองมึงเมายามึงอะไรแบบนั้นแล้ว ถ้าเวลาไปทำเรื่องอะไรนะ เราต้องไม่ใช้ยาเลย เราต้องแบบนอนเต็มตื่นกินอิ่มอะไรแบบ เพราะเรามีสารตกค้างตรงนี้เรายอมรับอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้ยาแล้วไปทำเรื่องพวกนี้ไม่สมควร ไม่สมควรไปอะไรแล้วแต่ถ้าเราใช้ยานะเดี๋ยวจะโดนสังคมมองเลย มึงเมายามึงอะไรแบบนั้น ผมก็รู้ตัวแต่ เพราะคนต้องมองส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่ถ้า ลองดูตอน ผมจะต่างกับคนอื่นนะถึงใช้ยามาฟังเหตุผลดิ ก็เมื่อก่อนอาจจะมีคำว่าเฮ้ยระดับร้านทองเขาไม่สมควรเขาไม่ลดตัวมาคุยมารับฟังหรอกก็นี่ไงเป็นไงอ่ะ <laughs> ไม่ต้องรับฟังเดี๋ยวก็เลยนั่นกันเองตอนนี้คงมานึกแบบไอ้นั่นละโอ้ยเหี้ยทุกวันนั้นแม่งแบบ รับฟังมันหน่อยมันไม่อะไรเลยเว้ย ทั้งที่ผมก็บอกเหมือนกับว่าไม่ต้องการให้เรื่องมันดัง ตอนนี้ผมก็กล้าพูดนะจากที่เรื่องทองอย่างเดียวเรื่องยกระดับไอ้เนี่ย แต่ผมอาจจะแบบ มันเริ่มแบบ จากเรื่องทองเริ่มแบบให้ พนักไอ้ระบบในพื้นที่ เดี๋ยวอาจจะ ลามไปถึงตรงจุดนี้ที่ ในระบบในพื้นที่แบบปิดกั้นแบบแบบ อาจจะเรื่องนี้เสริมเข้าไป แบบ มันอาจจะไปถึงตรงนี้นะมันอาจจะเริ่มบานปลายไปอีกหน่อย มันเกี่ยวกับหน่วยงานที่คุณแบบ มันอาจไม่ใช่แค่เรื่องทองแล้วเนี่ย แต่ผมก็จะ เริ่มจะใส่แบบเกี่ยวกับระบบ ราชการระบบงานในพื้นที่แบบ ให้จุดอื่นเห็นกันต่อไปว่า จากทำคล้ายๆสไตล์ที่แบบร้านทองผมก็ทำให้เห็นว่าคุณผิดพลาดจริงๆเดี๋ยวก็จะเริ่มบานไปจนผมทำให้เห็นว่าเฮ้ยระบบราชการของอำเภอปากท่อ เป็นยังไงคุณผิดจริงๆทำให้เห็นทุกออกไปกระจายสื่อทุกจุดต่อไป มันก็อาจจะบานปลายไปตรงนี้ต่อไง เนี่ยผมเนี่ยเดี๋ยวต้องเริ่มทำตรงนี้ละให้บานไปเรื่องนี้ละ เพราะผมนี่ ช่วยคนมาเยอะก็อย่างที่บอกอะ เจ้าของบ้านเช่าที่ผมบอกว่าเป็นทหารนะอาจจะเป็นลูกเขย พ่อแม่ของเขาตอนนั้นไม่มีเงินเดือดร้อน ผมซื้อของช่วยแล้วผมไม่ต้องดูด้วย ผมช่วยหมดผมไม่มีตังค์ด้วยให้หมดตัวเลยวันนั้น ผมยังบอกว่าขายได้เดี๋ยวผมให้เพราะผมก็มีแค่กี่พัน นะ แบบไม่ต้องดูเลยไม่ ผมง่ายๆ เพราะผมซื้อของใครผมไม่เคยเปรียบกับบ้านดาบโต้งใครว่าเข้าใครก็ว่าเข้าซื้อของยากเพราะเขาขายแพงโอ้โหมีแต่คนว่า เจาะซื้อของบ้านดาบโต้งเนี่ยยากของเขาดีเยอะแต่ทำไมคนอื่นเจาะเขาซื้อไม่ได้ ผมนี่ดาบโต้งโอ้โหทั้งคนมาให้ที่บ้านทั้งโอ้โหตาม ซื้อจน ผมหมุนเงินไม่ทันอ่ะคิดดูที่ซื้อใครว่าเข้าซื้อยากทำไมผมซื้อได้หมด จนเขาเอามาให้ยันบ้านคนมาให้อะไรหมด อย่างบ้านเมื่อก่อนติ๋วเห็น ผมซื้อแบบโอ้โหทุกอย่างผมช่วยเขาง่ายๆซื้อง่ายๆ มีหลายที่แบบที่แบบ ถึงได้บอกเรื่องนี้ถ้ามัน ตูมไปหน่อยคิดดูดิของผมเนี่ยมันไม่ใช่จังหวัดเดียวแต่ ถึงได้บอกเรื่องดังหน่อยหรือว่าอะไรถึงตัวผมมีสารเนี่ยไม่เป็นไรเพราะ ตรงอื่นเนี่ยพวกคนเก่าๆจะรู้หมดว่าเฮ้ยผมอย่างเงี้ยมานานแล้ว มัน ก็ยิ่งถ้ากระจายไปหลายจังหวัดนะเรื่องเนี้ยผมมีแต่ คน อย่างวันนั้นลาดลีเห็นไหมในกลุ่มลาดลีคนนั้นยังมาบอกตัวตนผมเลยเป็นคนยังไง ไม่คิดดูไอ้เรื่องช่วยคนซื้อของไม่เอาเปรียบอะไรโหลูกย่อยอีกหลายที่โอ้โหผมซื้อของคนโทรตามยันข้ามจังหวัดอะไรแบบเนี้ยไม่งั้น ไม่มีหน้าร้านไม่มีอะไรทำไม คนรู้จักผมหมดเยอะ ก็บอกเรื่องนี้ลองเนี่ยมาเอาผม คดีอะไรก็ได้เดี๋ยวขอให้มันเรื่องดังอย่างเดียวละเรื่อง ยังจะมาจับผมเรื่องอะไรคิดดูดิพ่อแม่พี่น้องผมก็อย่างพ่อผม ก็คง ไม่ยอมแต่ก็ต้อง ใส่ ตอนงานไหน ดังปุ๊บทีนี้มันก็ต้องรื้อระบบหมดเลยตั้งแต่เริ่มแรกว่าอะไร ผมต้องการอะไรทำเพื่ออะไร คือมันชัดเจนหมดไง เขาบอกทุกวันนี้ที่ผมไม่มีตังค์ไม่ทำอะไรคือผมตั้งจุดยืนไว้ว่าผมจะยังไม่ทำอะไรเลย ทั้งที่ผมมีของเก็บมีภาพสองลังมีอะไรผมไม่มีความคิดที่จะ เอาออกมาเลยนะจนฝ่าเรื่องนี้จะจบหรือว่าอะไร คือตัวผมว่าช่างมันกู เราต้องเรื่องนู่นกูมีรองลังไว้ละ ทุกวันนี้มีตัวผมจะเป็นภาระอย่างเดียวอ่ะ วันเท่าไหร่อ่ะ เด็กข้าวกับคนก็มาส่งอ่ะชิ้นไหนนั่นเนี่ยตัง คือนี่รถยางรั่ว เดี๋ยวต้องให้พ่อบอกเอาตังค์ที่บอกเดี๋ยวเปลี่ยนยางเนาะ วันซืนก็ใส่คันเร่งคาดอีก เน้นซ่อมไม่ได้เน้นซิ่ง เอาเวฟใหม่ๆมาแลกผมยังไม่เอาเลยกล้าพูดคำนี้เลย เวฟบอกจำนำพันทาย 2,000 ผมไม่เสียดายตังค์ จำนำพันดอกพันผมไม่เสียดายตังค์เลยนะผมยังขอบคุณที่เขาช่วยเรา ผมมองอย่างนั้นเลยนะบางคนจะบอกว่าเฮ้ยคิดดอกแพงไปเปล่าจำนำพันเฮ้ยทำไม 2,000 อะไรแบบนั้น ผมไม่คิดอย่างนั้นผมคิดว่าเฮ้ยเขาช่วยกูก็ดีแล้ว แล้วมันหลายเดือนไม่เป็นไรดอกตรงนั้น นี่ผมคิดอย่างนี้ผมยังขอบคุณเขาเลย ไม่ได้คิดว่าไอ้ดอกแพงเพราะ การที่เราไม่มีเงินเราเข้าไปไอ้ตรงนั้นเราต้อง เขาช่วยเราก็ดีแล้ว จะมาว่าเขาว่าคิดดอกแพงอะไรตอนหลังมันไม่สมควรนะ อันนี้ฝากสอนลูกหนี้ทุกคนแบบไปขอยืมตังค์ใครหรือว่าไป อะไรกู้เงินอะไรแล้วมาพูดตอนหลังว่าโหดอกแพงแบบ คุณไม่คิดถึงตอนคุณจะเอาอ่ะ แล้วคุณจะไปโทษเขาไปว่าเขาอะไรมันไม่ได้ ตรงเนี้ยผมอยากจะสอนไว้ ไม่ใช่ตอนจะเอาคุณก็ต้องพูดดีว่าโอ้ว่าได้ว่าแต่ตอนหลังโหคุณไม่ไหวคุณไปว่าเขาอะไรแบบนั้นมันไม่สมควร ว่าเขาดอกแพงมั่งอะไรหรือว่าเคี่ยว ถ้าคุณรู้อย่างนั้นทำคุณตอนแรกคุณต้องไม่ไอ้นั่นเลย นี่ ลูกหนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันชอบ ไม่สมควรไงตอนคุณไม่มีคุณไม่คิดว่าเขาเลือกที่จะ ให้ ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เรา ต้องรับอย่างดอกแพงไปว่าอะไรเขาไม่ได้ เพราะเราผิดตั้งแต่แรกเราไม่มีตังค์ไปให้เขาช่วยเหลือตรงนั้นเขา เอาเงินให้เรายืมหรืออะไรเราต้องเขาบุญคุณต้องคิดอย่างนั้นไม่ใช่ไปโหรับหลังมาว่าเขาดอกแพงหนีมั่งไม่ใช้หนี้มั่งอะไรมันไม่ดี ฝากไว้ให้คิด